สวัสดีครับ วันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ก็มาคุยเรื่องต้นไม้กันสนุกสนุกไม่มีอะไร เอามาลงเพราะว่า มีเพื่อนเนาะมีเพื่อนทำ พอมีเพื่อนทำหลายๆคนก็สนุกอะ สนุกแล้วก็ เราก็ จะได้ปลูก ถ้าทำคนเดียวผมเคยทำเหมือนกันทำคนเดียว ตอนแรกๆก็ทำดีหรอกหนักๆก็เบื่อ ไม่มีเพื่อนไม่มีพวก ปล่อยทิ้ง แล้วก็ตายหมดถ้ามีเพื่อนก็ดีสนุกหน่อย เราจะได้ปลูก พอมันรอดโตสักหน่อย เราก็ไม่ต้องดูแลแล้ว ก็ปล่อยได้ตอนช่วงนี้เล็กๆก็ดูแลหน่อย ถ้าใครคิดจะปลูกก็ เดี๋ยวนี้ กุมภาพันธ์ ถ้ามีกำลังพอหรือว่ายังไงก็ถ้าจะมีเม็ด ก็เริ่มเพาะเม็ดได้แล้วเดี๋ยวพอเดือนพฤษภาฝนตกก็เริ่มปลูกได้ ก็จะดีถ้าใครมีน้ำลดก็ดีไม่เป็นไรเดือนไหนก็ปลูกได้ และช่วงเดือนพฤษภาเขาก็คงจะปลูกกันเยอะ ของก็คงหายากและคงจะแพง ไม่ว่าต้นว่าเม็ดมันก็จะช้าไปหน่อยตอนนี้เดือนกุมภา ก็ ใครมีกำลังพอเนาะพร้อมก็จัดหาซื้อมาเตรียมๆไว้ เพราะว่าของไม่ขาด ก็คงจะปลูกกันน้อย ก็ถ้าคิดจะปลูกเนาะ แต่ก็เป็นของดีอะ ไม้ไม่มีไม่มีถูกมีแต่แพงขึ้น เรื่องราคา ไม่พอใจก็ยังไม่ขาย ครับ ก็ทำคลิปมาให้ดูสนุกสนุกกัน กำลังใจ ก็ได้ทุกอย่างอะประโยชน์ได้ทุกอย่าง ดีหมด เพราะว่าถ้าทำคนเดียวก็เบื่อเหมือนผมอะเบื่อแล้วก็ทิ้งทิ้งแล้วก็ตาย <laughs> ไม่มีเพื่อน มีเพื่อนสนุกหน่อยเหมือนกับว่ามีคู่แข่งเนาะอ๋อเพื่อนทำเราทำอยากโชว์อยากโชว์ ก็ประมาณเนี้ยคล้ายๆกันเหมือนกันทุกคน คนเราเหมือนพอกัน ก็รับสิ่งนิดนึงสิ่งนิดหน่อยความชื่นใจกำลังใจจะได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีความแน่นอน ก็ทำไปเรื่อยๆสนุกสนุก ก็ทำมาก็ คนเราก็สนุกอะความชื่นใจอะ ก็ทำให้เพื่อนดูมีกำลังใจแล้วก็เพื่อนก็ติชมมาและกันแข่งกันสนุกสนาน ต้นไม้จะได้ไม่ตายอะมีกำลังใจ ผมเคยทำคนเดียวโอ้ยไม่ไหวไม่มีเพื่อนเลยทิ้งดีกว่าตายเหมือนเดิม แค่นี้สนุกสนุกเช้าเช้าวันนี้ อารมณ์ดีมีความสุขกับต้นไม้ก็แบบเนี้ย